สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่มณีสิมาตำบักหุ่งใส่อีปูเนาะตำปูตำปูปลาร้าจ้านี่ก็คือวัตถุดิบเนาะพี่น้อง ที่เฮาสิมาเฮ็ดกัน จ้ามาลงมือทำกันเลยเนาะพี่น้องตำปูปลาร้าจ้าเฮาก็มาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปก่อนแหลกแล้วก็ใส่พริกแห้งมักเผ็ดก็ใส่หลายๆมักพริกจ้าเสร็จแล้วเราก็มาปาดมะเขือเทศใส่เนาะพี่น้องนี่เขือเทศใส่เลยมะนาวใส่ลงไปผงนัวใส่หลายแซ่บหลายน้ำปลาแดกโชยกินด้วยน้ำปลาแดกตำปูใส่ปลาร้าเนาะพี่น้องน้ำปลาใส่ลงไปอีกนิดน้ำตาลแม่มณีใส่น้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้อง คือตำปูตำปูนี่เราก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะน้ำตาล อืม แซ่บแซ่บ เติมปลาร้าไปอีกหน่อย นิดนึง อืมใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ตัวเอก อีปูเลยพี่น้อง ตำปูตำปู ตำปูปลาร้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มายั่วยั่วยั่ว ขออภัยพี่น้อง อืม บ่พอหยังก็ใส่ลงไป ขาดน้ำตาลหน่อยพี่น้อง ขาดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอดีแล้วพี่น้อง อืม จ้าบัดนี้เราก็ ตักออกจากครกเลยเนาะพี่น้อง จ้านี่ก็คือตำปูใส่ปลาร้าเนาะพี่น้อง ที่แม่มณีเฮ็ดออกมาเนาะนี่เป็นตาแซ่บบ่ ปูกับปูเค็ม ที่เพิ่นใส่ส้มตำกันนี่จ้าบ่แม่นปูบ้านนอกเราดอก จ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาหาแม่มณีเนาะพี่น้องแม่มณีก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์แหล้วเนาะพี่น้อง อ่าไปช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แม่มณีก็ไปคือเก่าจ้า จ้าถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่มณีเป็นกำลังแรงใจ ให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง จ้า คลิปหน้าแม่แม่มณีสิเฮ็ดอิหยังสู่พี่น้องเบิ่งก็ คอยติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า